ไปมาเป้ปาดมาให้เซกินโยสัน้นเข้าไปโอ้โหยังติดผู้รักษาประตูโอนาเต้ใจมาให้เปเดียเปเดียใจมาให้เอ็มบาเป้สัน้นไกลอืม <c> เ <oughs> จนเสาครับผมเอ็มบ,เบาเป้ฟิลฟเรนใจเข้ามายังไม่ถึงเอ็มบาเป้เท้าสายเท้าสายฟิโฟอรเรนปั่นเข้าไป ซ้ำเข้าไปเรียบร้อยครับผมเอ็มบาเบตน,นะครับยังเก็บบอลแม,ม่แลงเขาโตกลับขึ้นมาจีบหายแล้วกูเฮ้ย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 ไปสกไอลยังติดผู้รักษาประตูได้เป็นลูกเตะม,ม,มุมลิโอเนลเมสซี่บันเข้าไปเรียบร้อยครับผม ลูกเตะมุมเหมือนลูกตกรถบรรทุนตั้งใจไม่พันบันทูอีกที่สั้นใกล้เรียบร้อยครับผมดาวิดปียานะครับเดี๋ยวมาดูรายชื่อนักเตะกันก่อนนะครับของผมนำทัพโดยอาริซอนเบเกอร์นะครับโกัาเต้เบเรตติทีโอฮานเดสวัตสโตนี่ กองกาลางตัวรับเป็นกองเต้นะครับแล้วก็เบดีกองกลางตัวลุกเป็นครพาเมอร์นะครับกองหน้าเป็นเอบบะเป้ปีกซ้ายเป็นเซอร์จิโยปีกขวาเป็นซิลฟเดนนะครับดีเฟนซ์สตัวผมใช้เป็นกองหลังนะครับส่วนตำแหน่งดิบไลผมใช้เป็นตำแหน่งดีมเอฟก็คือเอนโกโลกองเต้ e นะครับฝั่งตรงข้ามเล่นในระบบ4-4-2คิกเคาเตอร์ 2, เหมือนกันนะครับนักเตะอีปีกครึ่งทีมเดี๋ยวไปชมกันครับ นัดนี้เจอกับทีมเซรางอจากมาเลเซียนะครับสากยาวขึ้นหน้าไปก่อนยังไม่ถึงเอ็มบาเบะเฮดี้ายขึ้นมายังไม่ถึงเอ็มบาเบะเหมือนเดิมโมก็โตกลับขึ้นมาเฮ้ยยังกีบบอลไม่ได้ครับผมสากยาวขึ้นหน้าไปก่อนยังไม่ถึงเอ็มบาเบะผมก็ตัดบอลขึ้นมาเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย ศาสตร์ยาขึ้นหน้าไปก่อนยังเก็บบอลไม่ได้เหมือนเดิมครับโคโต้กลับขึ้นมาจิบหายแล้วลูกนี้ไปเอ็มบับเต้ยังจ่ายบอลไม่ผ่านโคโต้กลับขึ้นมาเกียร์ขึ้นหน้าไปก่อนยังไม่ถึงเอ็มบับเป้ครับ เจับบอลไม่ได้ไปไม่ถึงเงินเบตโต้โตกลับขึ้นมาจังเก็บบอลไม่ได้ครับผมไป มบ,บเป้ปากมาให้แซกินโยสักเข้าไปโอ้โหยังติดผู้รักษาประตูยังได้เป็นลูกเตะม,มุมเท้าวขวาเท้าวขวาเท้าวขวาต้องเป็นเตดี้ครับผมเตดี้บังโค้งเข้าไปยัง เก็บบอลไม่ได้ครับผมตวเขาสวนกลับขึ้นมาเฮ้ยจีบหายแล้วเฮ้ยศาสเตียวกหน้าไปก่อนอยังเก็บวันไม่ได้ครับผมลก้กโตกลับขึ้นมาไปยังไม่ถึงิโปเดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

<c oughs> จอเสาครับผม,มเ,เอมบาเบตเฮ้ยตั้งก็บกั้นไม่ได้ผมกโตกลับขข้นมาแยกขึ้นหน้าไปก่อนยูโฟเรนใจเข้า,า,า,ม,าขมายังไม่ถึงเอมบาเบตจะตัดหลังแบค็คเข้ามาตังติดกั้นได้ เท้า้ายเท้า้ายฟิลโฟเดนบันเข้าไปซ้ำเข้าไปเรียบร้อยครับผม <Yeah. S 1> เอมบาเบนะครับซัดเข้าไปสำหดับสองเข้าไปยังมาดูต่อขึ้นขึ้นหลังผมเอาดาวินนุนเย็ดลงมาแล้วนะครับวันทูยังไม่ถึงเอมบาเบเฮ้ยวันทูอีกที ยังไม่ถึงเอ็มบาเบ้โคเกี่ยวข้างไปก่อน,อนเกียร์ก่อลไม่ได้เฮ้ยจบใหม่แล้วโอปตโตกลับขึ้นมาอย่าทินขึ้นหน้าไปก่อนยังไม่ถึงเอ็มบาเบ้เฮ้ย Torre, kết hợp với lại tốc độ cắp mãi của nó sẽ càng ngon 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 hay lắm đi các tàu sáng. Easter, finish mother, nọc tai. Mày xin mời bay mời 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 con. em มันทู่งยไม่ถึงยอมบาเบ้เฮ้ยสิบไมล์แล้วสารทยาวข้าหน้าไปก่อนยังเก็บวอนไม่ได้ครับเอมบาเบ้ไปยังไม่ถึงฟิวฟอร์เร วันทูยังไม่ผ่านครับผมยังเก็บบอลไว้แล้วรถโตกลับขึ้นมาจิบหายแล้วกูเฮ้ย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 อีที่เข้าชัดเข้าชัดไม่ทันนะครับไม่งั้นไม่เหลือลูกนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวก่อนนะครับผมจะเอาเมสซี่ลงมา ก็ดาวิดปิยาลงมาปินิสุวจูเนียวลงมาแล้วก็อีแคนไลท์ลงมาอีแคนไลท์เก็บเอาของกลางตัวรับลงมานะครับของสเปอร์ไปสาดยานหนาไปก่อนอยังเก็บบอลไม่ได้ไป ซัดไกลยังติดผู้รักษาประตูได้ปีกย่าครับซัดไกลลูกยังได้เป็นลูกเตะมุมเดียเนเมสซี่บันเข้าไปเรียบร้อยครับผมลูกเตะมุมเหมือนลูกจุดโทษคึ้นนำเป็น2ประตูต่อศูนย์นะครับจาก ดาวิปิยะหมุนเข้าไปกดออกหรือเปล่าย,ย,ยัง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 อยู่ครับเอ้<ะ>ยเก็บบอลไม่ได้โต,โ,ตโตกลับขึ้นมาสาดยาขึ้นหน้าไปก่อนยังไม่ถึงดาวิทยาวันทูยัง่ใจไม่พันวันทูอีกทีซัดใกลเรียบร้อยครับผม ดาวพิยานะครับเอาลูกที่สอง,สองเปลี่ยนตัวลงมานะครับในครึ่งหลังช่วง15นาทีสุดท้าย,ายเฮ้ยเวลาบาดเจ็บแล้วครับจะเอาอยู่หรือเปล่าก็โตกลับขึ้นมายังไม่ถึงสุดตัวเนี่ยเฮ้ยวันทูยังเปิดมุมไม่ได้ครับผม เรียบร้อยครับผมหมดเวลาชนะไป3